สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อระหว่างนาฬิกา Casio G-Shock GBD-H1000 และโทรศัพท์มือถือของเราว่าเชื่อมต่อกันอย่างไรนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนี้นะครับมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือเอ่อจะต้องนาฬิกากับมือถือนะครับจะต้องอยู่ด้วยอยู่ใกล้กันในระยะ หนึ่ง เมตรนะครับต้องบอกไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะครับอยู่ใกล้ๆกันระยะไม่เกิน หนึ่ง เมตร เอาละมาดูวิธีการเชื่อมต่อดีกว่าว่าเชื่อมต่ออย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะครับไปโหลดแอปตัวนี้มาเดี๋ยวขอให้ดูใกล้ๆนะครับ แอปที่ชื่อว่า G-Shock Move ตัวนี้นี่ G-Shock Move ถ้าเป็นในระบบของโทรศัพท์ Apple นะครับให้ไปโหลดใน App Store แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Android นะครับให้ไปโหลดใน Play Store ทำให้ดูเลยนะครับ นี่ไปพิมพ์คำว่า G-Shock Move ด้านบน แล้วก็ไปโหลดมาเลยนะครับ จากนั้นครับอ้ออีกอันนึงสำคัญมาก เราจะต้องเปิด Bluetooth ด้วยนี่ไปดูว่า Bluetooth ของเราเปิดไหมนี่ของผมเปิดอยู่นะครับ เปิดเรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปได้เลย หลังจากเปิดแอปครับมันจะเข้าหน้าสู่หน้าแบบนี้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของ Casio ID มันจะถามว่า Login with Casio ID หรือเปล่านะครับ และด้านล่างก็ไม่มีอะไร ให้เราเลือกไปที่ Login with Casio ID นะครับ กดปุ่มขวาตรงนี้หนึ่งครั้งอ่ามันก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของ Casio นะครับ ด้านบนนี้นะครับจะเป็นการล็อกอินในถ้าเรามีในส่วนของ Casio ID อยู่แล้ว ด้านล่างครับ ด้านล่างตรงนี้มันจะมีล็อกอินสองอันนะ ด้านบนนี้คือล็อกอินเวลาที่เรามีในส่วนของ Casio ID อยู่แล้ว ด้านล่างสำหรับคนใหม่ที่ไม่มีในส่วนของ Casio ID ให้กดปุ่ม Click here ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มี Casio ID นะให้กดตรงนี้ เราก็กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นว่า Register คือการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ เราก็จะมีตัวเลือกหลาย ๆ ตัวเลือกมาก ๆ เลย เดี๋ยวมาดูกันแต่ละตัวเลือกว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกมันถามก่อนเลยนะครับว่าเราอยู่ประเทศไหน ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ไปเลือกที่ประเทศไทย เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ผมกดที่สามเหลี่ยมนะ แล้วมาเลือกที่ประเทศไทยครับ ไทย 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 ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ รอสักครู่นะครับ อ่ะ ไทยแลนด์อยู่นี่ นี่ ไทยแลนด์ ให้เลือกที่ไทยแลนด์ครับ นะครับ ให้กดที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะ แล้วเลือกประเทศเป็นไทยแลนด์ จากนั้นครับ มันจะมีการแจ้งเตือนหนังสือต่างๆนะครับ ให้เรากด agree agree ก็คือตอบตกลงนั่นเองนะครับ จากนั้นครับให้เราเลือกในส่วนของวันเดือนและปีเกิดของเราว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็เลือกเข้าไปเลย นี่ผมใส่สมมุติสมมุติไปนะครับอ๋อไม่หกหกสามแก่ไปแก่ไปโอเคเอาเอาสักเอาสักนี้แล้วกัน ดูวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยอ่ะอ่ะหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับ จากนั้นให้เราใส่ในส่วนของอีเมล Password Password สองช่องนี้จะต้องเป็น Password ที่ตรงกันและที่สำคัญครับ จะต้องมีนะครับตัวอักษรนะครับ ประมาณเอ่อมากกว่า แปด ตัวอักษร มีเอาต้องบอกว่ามีตัวอักษรมากกว่า แปด ตัวอักษร จะต้องมีตัวอักษรทั้งใหญ่ทั้งเล็ก และมีตัวเลข ตัวอักษรทั้งใหญ่ทั้งเล็ก แล้วก็มีตัวเลขต้องมี สาม อย่างนี้นะ และต้องยาวมากกว่า แปด ตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวผมไปใส่ก่อน ด้านล่าง ด้านล่างนี้นะครับ ให้ใส่ชื่อชื่อจริงนามสกุลจริงของเราไป หรือจะเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาก็ได้นะครับ ผมใส่เลยแล้วกัน เอ่อเดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวผมใส่ให้เสร็จก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ด้านล่างนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ อายุเออโทษทีเป็นในส่วนของเพศนั่นเองว่าเราเพศไหนนะครับ นี่ก็กดเข้าไปได้เลยเห็นไหมจะกดได้หมดเลยนะครับ ก็กดเข้าไปเดี๋ยวผมขอใส่ให้แป๊บหนึ่งนะฮะใส่ใส่สักครู่นะครับอ่ะขออภัยผมต้องไปใส่ข้างนอกเพราะว่าผมใส่แว่นแล้วผมจะมองไม่เห็นเวลามองผ่านกล้องนะครับ ผมก็ใส่ในส่วนของ อีเมล แล้วก็ Password Password นะครับ ตอนนี้ผมใส่ครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะ Password เนี่ยจะต้องมีความยาวมากกว่า แปด ตัวอักษร มีทั้งตัวอักษรใหญ่ ตัวอักษรเล็ก แล้วก็มีทั้งตัวเลขนะครับ นี่ผมใส่เรียบร้อยละ เอา first name อ่ะผมลืมใส่ first name อ่ะผมใส่ first name อีกรอบหนึ่งนะครับ เอาเป็นนายนายนี้แล้วกัน นายวันแล้วกัน โอเค ผมใส่มั่วๆไปนะ เพื่อนๆจะได้จะได้เอ่อ ไม่เสียเวลานะครับ ใส่มั่วๆไปแล้วกันนะครับ จากนั้นให้กด register ครับ นี่ ถ้ากดไปแล้ว อ่ะมันขึ้นมา confirm นะครับ แบบนี้คือ confirm ตอนนี้ผมใส่ทุกอย่างเรียบร้อยถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดโอเค แต่หลายๆคนอาจจะใส่แล้วมันอาจจะบอกว่าเอ่อมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ผิดต้อง re-enter ก็คือใส่ใหม่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เรากลับไปใส่ใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ที่ที่ที่ผมเห็นติดบ่อยๆนะ คือจะเป็นติดในส่วนของ password บางทีเราใส่ password แล้วเนี่ย เราลืมตัวอักษรใหญ่ ตัวอักษรเล็ก ลืมตัวเลข ให้เราใส่ให้ครบ แปด ตัวอักษร แล้วก็มีทั้งตัวอักษรใหญ่ ตัวอักษรเล็ก แล้วก็ตัวเลขนะครับ อันนี้สำคัญมาก จากนั้นครับอันนี้ไม่อันนี้บันทึกรหัสผ่านไม่เกี่ยวละนะครับ มันก็จะมีบอกหมดเลยว่าข้อตกลงเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ register เรียบร้อยแล้ว แต่ที่สำคัญ แต่ที่สำคัญนะ พอเราสมัครไปเรียบร้อยแล้วครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องไปเข้าอีเมลของเราก่อน เพื่อจะกดยืนยันหรือ confirm ผมขอเข้าอีเมลแป๊บนึงนะฮะ นะครับ อ่าเห็นไหมอีเมลมันก็จะมาแล้วครับว่าเป็นอีเมลของ Casio ID นะครับ เราก็เข้าไปให้ไปตรวจที่อีเมลด้วยนะ ตรงนี้ขั้นตอนสำคัญหลายๆคน register เสร็จลืมเข้าไปเออกด confirm ในส่วนของเอ่ออีเมลนะครับ ต้องเข้าไปกดก่อนนะครับ นี่ นะครับ พอเราอ่านจบปั๊บให้กดตรงนี้เลย registration ยู อาร์ แอล ตรงนี้เราก็กดเข้าไปครับ เพื่อ confirm ตอนนี้นะครับเราได้ confirm ทุกสิ่งทุกอย่างกับเว็บไซต์ได้ลงทะเบียนกับเว็บไซต์ของ Casio เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ นี่ อย่าลืมนะไอ้ส่วนที่ผิดบ่อยๆนะจะเป็นในส่วนของการใส่ในส่วนของ Password บางทีเราใส่ผิด เราต้องดูดีๆครับ เราค่อยๆใส่ไม่ยากตรงนี้ไม่ยาก ให้ทำแบบใจเย็นๆนะครับ เอาละรอแป๊บหนึ่ง พอดีมันกำลังวิ่งอยู่นะครับ มันกำลังเอ่อ register อยู่ จากนั้นครับมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับว่า current detail คืออะไรบ้างนะครับที่ใส่เข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตอนนี้ผมใส่ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราก็ตรวจดูปกติไม่มีอะไร โอเค คราวนี้ก็กด return to current service นะครับ ก็จะรอสักนิดนึง ตอนนี้มันเข้าอยู่ในส่วนของหน้าเว็บไซต์อยู่นะ โอเค คราวนี้นะครับ เราก็มาที่ G-Shock Move แล้วก็เข้าไปที่ Login with Casio ไอ ดี ครับ เราก็ใส่ไปเลย อีเมลเมื่อกี้ที่เราได้เอ่อเลือกไว้นะครับ ก็คือ G-Shock Test หนึ่ง นะครับ เอา Onepiecewatch Test หนึ่ง นะครับ ก็กด Login เข้าไปได้เลยครับ เพราะเราได้ Register เรียบร้อยแล้วนะครับ Login เข้าไปนี่ ก็จะต้องรอนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ไอ ดี ได้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว ให้กดโอเค ตอนนี้นะครับ เราได้สมัคร ไอ ดี กับทาง Casio เว็บไซต์ Casio เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการสมัคร ให้สังเกตด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีแถบวิ่งอยู่ ตัวนี้คือแถบวิ่งนะครับ แถบวิ่งเนี่ยเมื่อเรา register เสร็จนะครับ มันจะเต็ม ตอนนี้ต้องรอนะครับ ตอนนี้แถบวิ่งนะครับ ได้วิ่งมาเกือบเต็มแล้ว รอนิดนึงนะฮะ อ่ะ พอเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ก็กดโอเคเข้าไป คราวนี้ครับ เราก็เลือกเลยนะฮะ ตรงนี้ในส่วนนี้ ก็ให้ปัดขึ้นไปเลยนะครับ ปัดจนข้างล่างขึ้นเป็นสีแดง ก็คือตกลงและเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลย ฟึบ หนึ่งครั้งนะครับ ให้อ่านอีกทีนึง อ่ะ อ่านอีกทีนึงก็ได้ ฟึบ เลือกเข้าไป โอเค ตรงนี้นะครับ เราก็เลือก อ่ะ ส่วนนี้มันบอกว่านะครับ เราจะใช้ข้อมูลของคุณในเวลาที่เราวิ่งนะครับ ใช้ในส่วนของ จี พี เอส อ่ะ เดี๋ยวนะ ปรับโฟกัสนิดนึง ให้กด agree เลยนะครับ นี่ มีค่า analysis ด้วย ก็คือค่าการวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ก็กด agree อีกรอบนึง ตกลง แล้วก็กด next กดไปเรื่อยๆเลยครับ คราวนี้มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้แล้ว คือให้เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือ เออ ให้เอานาฬิกาของเราเนี่ยครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเรา ด้วยการกดปุ่มซ้ายบนนะครับ เอาล่ะ มาดูวิธีการเชื่อมต่อกัน เชื่อมต่อเลยนะครับ กดปุ่มซ้ายบน ค้างไว้ สาม วินาที เพื่อเข้าสู่การตั้งค่า setting นะครับ จากนั้นเลือกมาที่ในส่วนของ pairing pairing ฟึบ มันจะเลือกมาเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า นี่ pairing คำว่า pairing ตรงนี้นะครับ ให้เลือกคำว่า pairing เดี๋ยวนะ ผมขอโฟกัสนิดนึง เพื่อได้เห็นชัด อ่ะ มาดูที่นาฬิกานะครับ นี่ pairing เรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มซ้ายกลางหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อตอบตกลงหรือเข้าไปนะครับ จากนั้นให้กด นี่มันจะเขียนว่า connect กับ unpairing คือ connect คือเชื่อมต่อ unpairing คือหยุดการเชื่อมต่อ ให้เราเลือกที่ connect ครับ โดยการกดปุ่มซ้ายกลางหนึ่งครั้ง เราก็เชื่อมต่อเข้าไปเลยครับ อ่า มันเจอละ ให้เรากดนะครับ add เลย ฟึบ นี่มันเจอนาฬิกาของเราแล้วครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ นาฬิกากับโทรศัพท์มือถือของเราได้รู้จักกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมีการปรับพอมีการเชื่อมต่อกันนะ สิ่งหนึ่งก็คือเวลาครับ เวลาจะมีการเปลี่ยนไปนะครับ นี่ เวลาจะตรงกันเลย นี่ สิบสาม สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเก้านาที พอเชื่อมต่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ เป็นไง ไม่ยากเลยใช่ไหม จากนั้นกด next ไม่ยากเลยครับ แต่ตรงนี้อาจจะเป็นขั้นตอนที่หลายๆคน รู้สึกว่ามันยากเพราะไม่เคยทำ แต่ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้แล้วก็จะจำได้ไม่ยากเลยนะครับ ถ้ายากก็มาดูคลิปนี้ใหม่นะครับ ผมจะตัดต่อคลิปนี้ให้ดูง่ายที่สุดนะครับ อ่ะรอสักครู่หนึ่งพอดีมันกำลังอ่านอยู่นะครับ หลังจากที่มันหมุนไปนานสักพักแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นค่าแบบนี้เลยครับ ในส่วนของ อ่าโฟกัสสักครู่นะครับ มันจะขึ้นค่าแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ user profile เราก็ setting user profile ได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ผมได้เซตบนนาฬิกาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เซต สามารถเซตค่าในนี้ก็ได้นะครับ นี่มันสามารถเซตได้เลยนะครับ เลือก เอ่อ เดือนเกิด วันเกิด ปีเกิด เราสามารถกดแล้วก็เซตได้เลย นี่ครับ เราสามารถกดแล้วเซตได้เลยนะครับ จากนั้นให้กด next ครับ พอเราเซตเรียบร้อยแล้วนะ ให้กด next ไปอีก ค่าตรงนี้นะครับ มันจะได้แก่ในส่วนของ วันเดือนปีเกิด เพศ ส่วนสูง น้ำหนัก และข้อมือที่ใส่ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วเราก็รอไปเลย รอสักครู่หนึ่ง คลิปนี้อาจจะมีการจำคัดเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ คราวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า profile has been saved ก็คือทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเค นะครับ โอเคไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็รออีก คราวนี้มันจะโหลด มันก็จะแบบ เอ่อ โหลดตั้งค่าเพื่อเซ็นทุกอย่างนะครับ การตั้งค่าต่างๆไปที่นาฬิกา ตอนนี้ค่านาฬิกากับมือถือของเรานะครับ ได้ตรงกันเรียบร้อยตามค่า user ของเราแล้วนะครับ จากนั้นตรงนี้มันบอกว่าจะมีการตั้ง notification นะ ให้กด next ไปเลยนะครับ อ่า ตรงนี้มันก็จะถามว่านะครับ ในส่วนของ heart rate ในการวัด heart rate นั้น เราจะต้องการวัด heart rate ไหม การวัดค่า heart rate ตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเราเปิด on ตลอดเวลานะครับ มันจะเปลืองแบตเตอรี่ ให้เลือกเป็นตรงนี้เลย on while running ก็คือตอนที่เราวิ่งนะครับ ให้เป็นตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กด next แต่ถ้าหลายๆคนไม่ต้องการวัด heart rate ต้องการให้นาฬิกานะครับ ไม่ต้องการชาร์จแบตบ่อยๆ ให้เลือกเป็น off ตรงนี้ผมชอบวิ่งก็ให้เป็น on ตรงนี้ครับ ตรงกลาง แล้วกด next ครับ ตอนนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้กด get start นะครับ start ได้เลย นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นไง วิธีการเเชื่อมต่อไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆทำไม่ได้นะครับ ก็ให้มาดูคลิปนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง และจุดหนึ่งที่ติดกันเยอะๆ ก็คือในส่วนของเออต้องบอกว่า สอง จุดที่ติดกันบ่อยๆนะครับ ก็คือในส่วนแรกคือเราใส่ password ของเราเองนั้นใส่ผิด ใส่ไม่ตรงกันทั้งสองช่องตรงนี้ ให้ไปใส่ใหม่นะครับ ใจเย็นๆ ค่อยๆ ใส่ตรงนี้สำคัญมาก และอีกจุดหนึ่งครับที่ติดกันบ่อยๆ ก็คือลืมไป confirm ในอีเมลของเรา เราก็เอาอีเมลที่เราสมัครนั้นไป confirm อีเมลอีกทีหนึ่งว่า ให้เรากด confirm ในอีเมลของเรานะครับ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอะไร นี่คือ สอง จุดที่ติดกันบ่อยๆเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็สอนไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรให้ใส่ไว้ใต้ YouTube นี้ แต่ ยกขออย่างหนึ่ง ให้ใส่รายละเอียดให้ครบ เพราะบางคนถามมาลอยๆ ผมไม่รู้ว่าที่ติดปัญหานั้นติดปัญหาส่วนไหน ให้ถามมาให้ครบนะครับ หรือส่งรูปหน้าจอนั้นมาทาง ในส่วนของ ไลน์ ก็ได้ แต่ต้องบอกนิดนึง ขอออกตัวไปนิดนึงนะครับว่า ถ้าผมไม่ว่างเนี่ยผมยังไม่ตอบนะครับ อาจจะอ่านแล้วแต่ยังไม่ตอบ แต่ให้ส่งมาเถอะ ถ้าผมไม่ลืม หรือไม่มีติดปัญหาอะไร ผมจะรีบตอบทันทีนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ